ไป นั่งนั่งนั่งให้เต็มก่อนจ้า
นั่งด้วยนั่งด้วย
อ่าได้หมดได้หมด หมดหรือยัง หมดหรือยัง อ่าข้างหน้า ตรงนี้ยังไม่มีเลย ตรงนี้ยังไม่มีเลย อีกคนนึง มีอีกสองคนอยู่ตรงนี้ลูก อีกสองคนอยู่ตรงนี้ อ่ายกโลก หมดหรือยัง หนูอยู่ห้องไหนคะ เรามีกี่คน เดี๋ยวจะได้ให้รางวัล เดี๋ยวจะได้เช็คชื่อ หนึ่ง สอง สาม อ่า เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวคุณครูจะให้พวกเรานับนะคะ พี่พรามจะใช้ตัวเองว่าคุณครู ในห้องของเราเราจะเรียกฐานนี้ว่าฐานหนึ่ง เราจะต้องเข้าทั้งหมดให้ได้ประมาณหกฐาน เราจะได้ฐานละห้าคะแนน ตกลงไหม ห้าคูณหกเป็นเท่าไหร่คะ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ เราจะได้ทั้งหมด สามสิบ คะแนน ให้ทุกคนนับ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ เอาเริ่มต้น
อาร์ตี้
หนึ่ง หนูต้องนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ
ตอนนี้หนึ่ง
นับ เสียงดังๆไม่
สอง
ให้แต่ละคนนับตัวเอง
หนึ่ง
เสียงดังๆ
สองสี่ ห้า หกเจ็ด แปด แปด โชคดี เก้า สิบเอ็ด สอง สามสี่เอาตัง สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
เรามีทั้งหมด สิบเก้า คนใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า เรามีทั้งหมด สิบเก้า คน ฐานของเราครูที่มาถ่ายทอดเราก็คือครู yasothara นามสกุลสิริภาประภากร หรือเรียกว่าคุณครูสุริโยไทย ชื่อเล่นว่าคุณครูสุริโยไทย วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของเดรัจฉาน ฐานทั้งหมดที่เราจะต้องไปฐานสวรรค์ ฐานนรก ฐานเปรต ฐานเดรัจฉาน แล้วก็ฐานอะไรคะ ฐานสวรรค์ แล้วก็จะมีอีกฐานหนึ่งคือฐานผีคุณครูอยู่ในฐานผีหลอก ดังนั้นแต่ละฐานจะต้องตอบใครมีกระดาษเราจะต้องรีบจดนะคะ เราจะต้องจดว่าเวลาพวกหนูไปอยู่ในฐานนี้ คุณครูสอนว่าอะไร แล้วทีนี้พอเวลาเราไปรวมกัน ตรงนั้นเสร็จแล้วปุ๊บเขาจะสุ่มถามทีละคน ว่าเราไปแล้วคุณครู yasothara สอนอะไรเราบ้าง โอเคไหมคะ ดังนั้นเราจะต้องตั้งใจฟัง เพราะเราจะมีเวลาอยู่ด้วยกันเพียง สิบ นาทีเท่านั้นเอง นับหนึ่งถึงห้าสิบปุ๊บหมดเวลาเลย แล้วเราก็ต้องไปอีกฐานหนึ่ง แล้วก็ต่อจากนี้เราก็ไปฐานข้างหน้าตรงนี้ เห็นไหมคะ ฐานข้างหน้าพระอาจารย์ ต่อจากพระอาจารย์เสร็จแล้วก็จะมีฐานโน่นเลยหนูก็จะวนไปเรื่อยๆ วนไปจากนี้แล้วก็วนไปแล้วก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็ที่สิ้นสุดของฐานหนูก็คืออยู่ตรงนี้ ฐานที่เป็นฐานไม้เก่า โรงไม้เก่านะคะ เอาเริ่มต้น keyword หรือคำสำคัญมีอยู่ประมาณ สาม อย่าง หนึ่ง เดรัจฉาน เดรัจฉานแปลว่าอะไรรู้ไหมเอ่ย
ผี
เดรัจฉานแปลว่าอะไร
ผี
ไม่ใช่ เดรัจฉานแปลว่า
อาคาร
ฮะ
อาคาร
อาคาร <laughs> เดรัจฉานแปลว่า รู้ไหมคะ
เดรัจฉานแปลว่า
เดรัจฉานแปลว่า เป็นอะไรก็ได้ ที่ไม่ใช่มนุษย์ เราเรียกว่าสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานนี่คือเป็นตัวเหมือนคน แต่เขาจะไม่เดินสองขา อะไรบ้างที่ไม่สามารถเดินสองขาได้
หมา มด
มด โอเค ถูก
หมา
ถูก
วัว
ถูก
วัว
ถูก
วัว
ถูก
งู
ถูก
จิงโจ้
แมว จิงโจ้สองขาหรือขาหรือสี่ขาคะ
มันยืนได้
มันยืนได้ แต่มันอยู่แบบนั้นทั้งวันไหม
ไม่ครับ
แป๊บหนึ่งมันจะต้องโค้งตัวลงไปใช่ไหมคะ อะไรก็ตามที่เดินแบบสองขาแบบนี้ตั้งแต่ตั้งแต่เกิดมาปุ๊บเดินสองขาแบบนี้เลย จนถึงวันตายมีอะไรบ้างคะ
คน
คนใช่ไหม มีกี่อย่างที่อยู่บนโลกนี้ที่เดินสองขาแล้ว เดินสองขาตลอดชีวิตเลยตั้งแต่เกิดมา
คน
มีอย่างเดียวคือ
คน
คนหรือมนุษย์นั่นเองนะคะ อันนี้เราจะเรียกว่าเป็นมนุษย์ ดังนั้นอะไรที่ต่างจากมนุษย์ เราจะเรียกว่าเดรัจฉาน ความหมายของเดรัจฉานนะความหมายของเดรัจฉานก็คือที่เกิด
หน้าไป
ที่ไม่ประเสริฐ
หน้าไป
แดนเกิดที่ไม่ประเสริฐ แดนเกิดที่ไม่ประเสริฐ เดี๋ยวนะ แดนเกิดที่ไม่ประเสริฐ และก็เมื่อเติมคำว่าสัตว์เดรัจฉานลงไป จะให้ความหมายว่าเป็นสภาพสังขารที่จะต้องเลื่อยไปกับดิน อย่างเช่นหน้าท้อง หน้าท้องเลื่อยไปกับดินมีอะไรบ้าง ตะขาบ งู ปลาไหล นะ ช้างก็เลื่อยไปกับดิน ม้าก็เลื่อยไปกับดิน เพราะเวลาเรายืนสองขาปุ๊บท้องของเราเนี่ย มันจะตั้งดิ่งตรงแบบนี้ใช่ไหม แต่อะไรก็ตามที่ท้องเนี่ยมันคว่ำไปอยู่กับพื้นดินเนี่ย แล้วมันเดินแบบเนี้ย หรือจะเลื่อยไปแบบนี้ก็แล้วแต่จะเรียกว่าสัตว์เดรัจฉานทันทีนะคะ ดังนั้นสัตว์เดรัจฉานพวกนี้พระพุทธเจ้าบอกว่าสัตว์บางอย่างสามารถรู้คุณธรรมได้ สัตว์บางอย่างสามารถรู้วิสัยของมนุษย์ได้ อย่างเช่น ช้าง ม้า วัว ควาย หรือแม้แต่หมูหมากาไก่มันก็มอง เวลามันมองเห็นมนุษย์นี่จะฆ่ามันมันก็ต้องวิ่งหนีเหมือนกัน เวลามันไก่มันมองเห็นคนจะไล่ฆ่ามันมันก็วิ่งหนีตายเหมือนกันใช่ไหม เพราะสัตว์ทุกตัวจะมีสัญญาในการกลัวตายหรือความกลัวตายนั่นเอง แต่สัตว์เดรัจฉานมันจะมีอยู่ประมาณหนึ่ง กิน สืบพันธุ์ และก็นอน จะมีอยู่สามอย่างแค่นั้นเองแต่มนุษย์มันจะมีกิน
ม้า
สืบพันธุ์ นอน และก็ยังมีแสวงหาอื่นๆอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่า คนที่เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นสัตว์เหมือนกัน แต่เป็นสัตว์ที่สามารถสร้างสรรค์หรือทำประโยชน์ในด้านต่างๆได้ ช้างสามารถ ช้างสามารถสร้างตึกได้ไหม
ได้
ได้ไหม
ได้
อ่า ม้าสามารถขี่เครื่องบินได้ไหม
ไม่ได้
กระต่ายสามารถขับจรวดได้ไหม
ไม่ได้
มดสามารถมาเรียนหนังสือได้ไหม
ไม่ได้
ควายสามารถสร้างบ้านได้ไหม
ไม่ได้
เพราะอะไรคะ
ไม่ใช่คน
เพราะอะไรคะ
ไม่ใช่มนุษย์
เพราะมันไม่ใช่มนุษย์ที่
เพราะเป็นเดรัจฉาน
เพราะว่ามนุษย์เราจะมีมือใช่ไหม มีนิ้วมือมีมือ แล้วก็มีหัวสมอง แต่ปลวกก็สามารถสร้างจอมปลวกได้ หนอนก็สามารถไปสร้างรังของมันได้ แต่มันไม่สามารถมาสร้างสิ่งต่างๆบนโลกมนุษย์ได้เท่ากันกับมนุษย์นั่นเอง ใช่มันสร้างรังได้ แต่มันไม่สามารถไปทำจรวด มันไม่สามารถมาสร้างโรงเรียน มันไม่สามารถไปสร้างบ้านได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าเมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์ถือว่าเราเป็นสัตว์ที่ประเสริฐนั่นเอง แต่ถ้าเราเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เราก็จะมีอัตภาพที่ไม่สามารถสร้างคุณูปการหรือสร้างประโยชน์ได้ อ่ะ เรื่องที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะ สัตว์เดรัจฉานหมายถึงอะไร จำให้ได้นะ สัตว์เดรัจฉานหมายถึงอะไร
สัตว์ที่เดินสองขาไม่ได้
ขอบคุณค่ะ ตัวไหนเอ่ยที่หนูซื้อมาลูกตัวนี้ตัวใหม่นะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่ซื้อมาเป็นของขวัญวันเกิดเหรอ
หาตัวที่สอง ตัวที่หนึ่งผ่านไปแล้วว่า สัตว์เดรัจฉานหมายถึงอะไรหนูแกะให้คุณครูหน่อยลูก
สัตว์สัตว์ที่เดินสองขาไม่ได้
ใช่ สัตว์เดรัจฉานหมายถึงสัตว์ที่เดิน
สองขาไม่ได้
สองขาไม่ได้ แล้วทีนี้ทำอย่างไรจึงได้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ใครตอบถูกคะ ไปทำอะไรมาถึงได้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเอ่ย
ทำบุญ ทำทำเวรทำกรรม
ฮะ
ทำเวรทำกรรม
ทำเวรทำกรรมใช่ไหม อะไรลูก แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเปิดก่อน
พูดได้ด้วยอ๋อ
หนึ่งสองสามแป๊บหนึ่งค่ะ เห็นไหม ยังใส่ ยังใส่ผิดอีก
หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตะโกนเสียงดังเลย
ฮะ
ใช่
ดังมากเลยใช่ไหม?